สำหรับในคืนพรุ่งนี้นะชมทีมใหญ่ของลิเกโชเลชาติรัก วันนี้เป็นชุดวัยรุ่น ในงานกฐินสามัคคีและ ปิดทองประจำปี
ไอ้สิงหเดชสังเกตดู ก็พอจะรู้ เรื่องทั้งหลาย สิงหบดีที่ท่านได้ จากบ้านเมืองไป บุกบัน ไปตามลูกเขย ของเขา หากเมืองขาดเจ้า เราจ้อง จะขอบุกบันขึ้นคลอง ไปหาแม่น้องนางนั้น จะไปหาแม่นางตัวน้อยๆจะไปหาแม่สร้อย สุวรรณ วันนี้เป็นโอกาสดีของเรา ที่จะขอเมืองเหมวัฒนครแห่งนี้ แล้วก็บอกรัก กับองค์หญิงสร้อยสุวรรณ แต่ถ้าเกิดองค์หญิงสร้อยสุวรรณไม่ยอมแล้วก็ จะจับปั้มทำเมียซะ
ขณะนี้กำลังติดตามชมการแสดงจากลิเกคณะโชคดีมีสุขเสนอให้ท่านได้รับชมกัน ร่วมในวงดนตรีปี่พาทย์ของสมเกียรติบริการบ้านกงธนูนะครับ
นี่เสด็จพ่อก็ไปไม่กลับมาสักที จะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้
องค์หญิงสร้อยสุวรรณ
นี่เจ้าเข้ามาได้ไงเนี่ย
ที่หม่อมฉันมาวันนี้ หม่อมฉันต้องการอยากจะรู้ว่า องค์สิงหบดีไปไหนเราพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อไปประพาสป่า
ไปประพาสป่าเหรอฮ่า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  องค์หญิงสร้อยสุวรรณ คนทั้งเมือง เขารู้กันหมดแล้ว ว่าองค์สิงหบดี ไปตามลูกเขย
หากว่าเจ้ารู้เรื่องนี้ เจ้าก็ช่วยเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับด้วยเถิด
ปิดเป็นความลับอย่างนั้นเหรอองค์หญิง ได้ ไอ้สิงหคนนี้ความลับให้
ต้องการอะไรล่ะ
ไอ้สิงหเดชคนนี้ อยากได้องค์หญิงสร้อยสุวรรณ มาเป็นเมียไม่ใช่เหรอ ตกลงจะยอมหรือไม่ยอม
เราไม่ยอม
ถ้าไม่รักเราจะปั๊มเอ้ยเราจะปั๊มให้น้ำใจ ถ้าวิ่งเข้าป่าจะดึงขาเอาไว้ ได้แน่นาง ไม่ยอมให้ปั๊ม ตามไป
น้ำมืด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 
หยุดที่นี่นะ วิ่งหนีไปก็เหนื่อยเปล่า เราจะถามไปครั้งสุดท้าย ตกลงจะยอมเป็นเมียแล้วหรือไม่
จะเป็นจะตายแล้วก็ไม่ยอม
ตกลงไม่ยอมใช่ไหม ถ้าเช่นนั้น ทหาร พาหญิงชายสุวรรณ ไปกักขังเขาไว้ จนกว่าจะเรารับรักเราสิงหเดชไป พูดดีๆไม่ค่อยรู้เรื่อง ต้องให้ใช้กำลังตลอด เอาละแม่จ๋ายายจ๋า เมืองเหมวัตนครแห่งนี้ ไม่มีกษัตริย์ แล้วเมืองมันจะเป็นเมืองได้อย่างไร เอาละ ถ้าเช่นนั้น เราจะขอแต่งตั้งตัวเอง เป็นพระนอน้อยสิงหเดช ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป กฎบ้านเมือง ขององค์สิงหบดี ที่เคยให้เอาเข้าไว้ พระนอน้อยสิงหเดชคนนี้ จะเปลี่ยนใหม่ให้หมด กฎ มันไม่มากมาย มีแค่3ข้อเท่านั้น ข้อแรก ดูวัดวาอารามสิ สร้าง ใช้เงินฟุ่มเฟือย ไม่เอา เดี๋ยวจะเอาให้ดีไปเลย เดี๋ยวสร้างโรงแรมเลยไปคอนโดด้วย สร้างเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้อง เอาไว้ให้พระเช่าเอาเงินเข้าหลวงให้หมด ส่วนข้อที่สอง คนแก่ ดูที่นะที่มันดูลิเกเนี่ยเคี้ยวหมากเปิดเลอะเทอะ ไม่เอา หมากไม่ให้เคี้ยวแล้ว เดี๋ยวจะให้ไปเคี้ยวกระดูกหมูแทน ส่วนข้อที่สาม ข้อนี้สำคัญมาก ผู้หญิง13 14ที่อยู่ภายในเมืองของเรา จะต้องจับมีผัวให้หมด มีผัวแล้วก็ต้องมีลูกด้วย จะได้มีลูกมาทันใช้ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีลูกแล้วล่ะก็ เราพนอน้อยสิงหเดช จะสั่งตัดหัวให้หมด แม่ เราอยู่บนบัลลังก์เนี่ย ดูมีราศียังไงก็ไม่รู้
พระเอกไพรัตน์พอเลิศนะ
อาคเดช ทำไมขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์เราแบบนั้นล่ะ
อ่ะท่านสิงหบดี ในเมื่อท่านมา ก็ดีนะ นี่ท่านเข้ามาท่านยังไม่รู้อีกเหรอ
เราไม่เข้าใจคำพูดของท่านหมายความว่ายังไงกันเลย
พระนอน้อยสิงหเดชคนนี้ ตอนนี้ปฏิวัติ
ก่อการกบฏอย่างนั้นเหรอ
ทำไมอ่ะ
พระเอกไพรัตน์พอเลิศแสดงเป็นสิงหบดีสลับสับเปลี่ยนกับ พระเอก
ไอ้อัคเดชลูกอีหางดอกมึงกล้า มาบอกว่ากบฏ
แล้วทำไม
อุตส่าห์ยกยอกกลับทรยศ หวังผลประโยชน์ เหยียบย่ำเขาว่า คบคนให้ดูหน้า ถ้าหากซื้อผ้าให้ดูเนื้อ แต่เราไม่เชื่อโบราณ จึงทำให้ฉันต้องช้ำ เขาว่า ไม้คด มาทำเป็นคอมถ้าหากเหล็กคด ทำเคียว แต่หัวใจ มึงคด ลดเลี้ยว
แล้วยังไงวะ
สร้างเรื่องชั่วอย่างเดียว ดื่มดำนี่มึงกบฏ ยังกล้ามาบอกลูกอีไม้ตอกสากตำ
แล้วยังไงวะ
สัญชาติคนใจชั่ว
ในเมื่อทำดีไม่ได้ดีแล้วจะทำไปเพื่ออะไร
คนอย่างมึงลืมกระทั่งข้าวแดงแกงร้อนที่เคยลาดหัวมา
ถึงใครจะตามกูก็ไม่ตายเพราะกูเป็นชายชอบชน กูก็เป็นคนเหนือเขา ถ้าเห็นเจ้าเศร้า ก็ต้องซ้ำจะฆ่าราชาอวดท่านผู้ชม ดีกว่าให้ท่านก้มรับกรรม
อัคเดช หากว่าแต่คิดให้คนชั่วอย่างเจ้าขึ้นครองวัง คงเป็นไปไม่ได้ใช่หรอก ราษฎรคงไม่ได้รับความสุขแน่ เราขอยอมตายจะดีกว่าที่จะให้คนชั่วอย่างเจ้าครองเมือง
ถ้าคิดว่าท่านแน่ท่านก็เข้ามา
เอาหลานนี่คืนมา
ท่านสู้ท่านก็สู้เราไม่ได้อยู่แล้ว แต่เอาละ ท่านอยากได้หลานของท่านคืนใช่ไหม
เอาหลานแล้วคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
ถ้าท่านอยากได้หลานของท่านคืน เราไม่ขออะไรมากมาย เราขอให้ท่าน ยกเมืองเหมวัตให้กับเราเถอะ
คนอย่างท่าน คงฟังอะไรไม่รู้เรื่องกันมั้ง เราสิงหบดีเราบอกแล้วว่า เมืองนี้เรามอบให้กับท่านไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเช่นนั้นไอ้เด็กคนนี้มึงตายเลย
อย่า จะบอกเถอะเรายอมแล้วจะให้เราทำอะไรยอมทุกสิ่งทุกอย่าง เว้นไว้อย่างเดียวอย่าฆ่าหลานเลย
ก็ใครยกมือให้กับเรา แล้วเราจะไว้ชีวิตท่านกับหลานของท่าน
ท่านต้องการอยากจะได้เมืองใช่ไหมล่ะ
เอาละ
เอาไปสิ เราจะยกให้กับท่าน
ดีมากท่านสิงหบดี เอาละ ถ้าเช่นนั้น ท่านต้องเซ็นใบมาเมืองให้กับเราก่อน
ไหนล่ะดินสอปากกาที่จะให้เป็นลายลักษณ์อักษรที่จะให้เซ็นให้กับท่าน
ดินสอกับปากกา ไม่ยอมตึกจำต้องคำ มันไม่มีหรอกปากกา ไม่แต่โลหิต ก็ใช้โลหิตจากดัชนีของท่านเต็ม ทุกคนจะได้รู้ว่า มันเป็นลายมือของท่านจริงๆ
พระจำใจกัด ดัชนีเส้นเมืองที่มีให้กับมัน ไอ้คนชั่วช้า เดรัจฉาน ต้องการเมือง ในเมื่อท่านต้องการอยากได้เมือง
ดีมาก
เราก็จะให้แก่ท่าน เราจะเซ็นไว้นะที่บัลลังก์ตรงนี้ เราขอให้บัลลังก์เนี่ยเป็นบัลลังก์เลือด
ดีมากท่านสิงหบดี เอาละเอาหลานของท่านคืนไป ในเมื่อท่านเซ็นไว้มอบมือให้กับเราแล้ว เราพระนอนน้อยสิงหเดช ก็จะไม่ใจดำ เรามีของขวัญให้ท่านอย่างหนึ่ง ทหารเอามาสิ
นี่ขนาดเราหมดยศหมดที่อยู่แล้วมีของขวัญให้กับเราอีกเหรอ
เอาละ ท่านสิงหบดี นี่คือกะลา ท่านนำตัวท่านกับหลานของท่าน ออกไปจากเมืองของเรา ถ้าเกิดว่าตะวันตกดินแล้วก็ เรายังเห็นท่านปวนเปลี่ยนอยู่ในเมืองของเรา เราจะทางทหาร จับมาประหารชีวิต
อัครเดช หลานตา ต้องมา ไล่ยศ หมดที่ อยู่ อัคเดชมันคูงจะฆ่า สงสารหลานนัก หนักหนา ตัวของข้า คืนคม ต้องอุ้มหลานเล่ร่อน คืนนี้จะไปนอน ที่ไหน น้ำแถวนี้ มีมากมายกลัวจมน้ำตาย ตอมตม จะร้องว่า ต้องยืนเล่าลาน ลานก็ลองตายืนมอง มองไม่ หลานคงหิวมากใช่ไหม เห็นหลานร้องไห้ ร้องห่ม ตายืนเฮหัน หลานร้องคงจะหิวตาจะให้ดูดนิ้ว แทนนม
หนูหิวต้มหนูหิวข้าวต้ม ข้าวต้ม วัดบ้านแก